นี่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่ในรายการคำถามโดนใจหรือเปล่าเจี๊ยบ
นะคะ
ที่ ว่ารุ่นมหาเถรี แล้วก็จะมีชื่อ นิกเนมว่ารุ่นสโมซา ทำไมรุ่นสโมซารุ่นนี้ก็มีน้องเนนคนหนึ่งนะคะที่ทำสโมซาเป็น อันนี้หลายคนที่ไม่เคยไปอินเดียก็จะไม่รู้จักว่าสโมซาอีหยังมันคืออะไรเนาะ ถ้าเข้าที่กัลกัตตานะคะไอตัวเนี้ย อาหารอย่างเนี้ยนะคะเขาเรียกสิงหราภาษาเบงกอลีนะคะแต่ถ้าไปส่วนกลางส่วนเหนือจะเรียกว่าสโมซาหน้าตามันประมาณกะหรี่พัฟนะคะประมาณกะหรี่พัฟแต่ว่ารูปร่างมันเป็นสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมทุกด้านเลยนะต้องทำให้เป็นสามเหลี่ยมทุกด้านไส้ข้างในก็จะเป็นไส้อาลูอาลูอาลูคืออะไร
อารมณ์มันฝรั่ง
มันฝรั่งมันฝรั่งนะคะมีมันฝรั่งแล้วก็ผัดกับถั่วผัดกับอะไรนะคะใส่เป็นไส้ก็สนุกสนานเมื่อวานนี้เขาทำกันก็เลยจะเรียกนิกเนมว่ารุ่นที่สามสิบว่ารุ่นมหาเถรีแต่ในวงเล็บสโมซาเราคุยกันว่าอย่างนั้นนะคะยังมีน้องเนนที่ยังไม่สึกจะขอสึกปีหน้าฟังดูไกลนะปีหน้าแต่หมายถึงอีกสิบวันนี้ก็ปีหน้าแล้วนะคะก็เลยเป็นน้องเนนที่บวชสองปีจะสองปีก็คือบวชสอง สองห้าหกห้าถึงสองห้าหกหกประมาณนั้น วันนี้เราอยู่ในในห้องเรียนเล็กๆนะคะที่เรา ติดต่างสมมุติเพื่อที่จะให้หลวงแม่มีเรื่องคุยขอคำถามที่หนึ่งค่ะ
เอ่อความแตกต่างระหว่างการอุทิศส่วนกุศลกับการกรวดน้ำอะค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นคำถามจากน้องเนนนะคะอินทิราน้องเนนชื่อธรรมวจีค่ะการความแตกต่างระหว่างการตรวจน้ำกับการอุทิศส่วนกุศลความจริงแล้วมันเป็น process ขบวนการใช่ไหม เรื่องเดียวกัน แต่นี้เรามาถามความแตกต่างจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ความแตกต่างหรอกของการกรวดน้ำการกรวดน้ำก็คือการเทน้ำลงนะคะหยาดน้ำลงบนดิน ก็มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลนะคะว่าเมื่อตอนที่พระมหาโพธิสัตว์ ผจญมารใช่ไหมผจญมารตอนคืนที่จะตรัสรู้แล้วเนี่ยนะคะผจญมาร พญามารก็มากันแบบโอ้โห ทุกทุกชนิดทุกขนาดเลยนะคะที่จะเข้ามากลุ่มรุมทำร้ายพระมหาโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์ก็อธิษฐานจิตว่าบุญกุศลที่ได้ทำมาแล้วตั้งแต่ห้าร้อยห้าสิบชาตินะตั้งแต่ที่เป็นพระมหาโพธิสัตว์มาเนี่ยนะคะขอให้บุญกุศลเหล่านั้นนั่นน่ะมาช่วยพระองค์ก็หยาดน้ำทุกครั้งที่ทำบุญเนี่ยท่านหยาดน้ำลงบนดินขอให้ใครเป็น witness ขอให้ใครเป็นสักขีพยานขอให้แม่พระธรณีเป็นสักขีพยานเพราะฉะนั้นน้ำที่กรวดลงบนดินแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติในอดีตที่ผ่านมาผู้ที่เป็นสักขีพยานก็คือพระแม่ ธรณี พระแม่ธรณีก็ปรากฏกายขึ้นมา บิดผม บิดผม บิดน้ำออกจากมวยผม ก็คือน้ำที่พระมหาโพธิสัตว์ได้เททุกครั้งที่ทำบุญ ทุกครั้งที่ทำกุศล ท่วม ท่วมพญามารจนในท้ายที่สุดพญามารก็พ่ายแพ้ไป อันนี้เขาเรียกว่า เรื่องราวจากพระพุทธเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยถือตาม ถือตามว่าเวลาที่เราทำบุญเนี่ย เราก็หยาดน้ำลงบนดิน เพื่อที่จะขอให้แม่พระธรณีเป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้ มันจึงไม่ใช่เรื่องของความแตกต่าง แต่เป็นขบวนการของการหยาดน้ำเพื่อทำอะไร หยาดน้ำเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศล กุศลในวันนี้ กุศลที่เราใส่บาตรพระสี่องค์ กุศลในวันนี้ขออุทิศให้บุญกุศลที่เราทำเนี้ยขออุทิศให้บิดามารดาว่าไปนะคะ การกรวดน้ำจึงเป็นขั้นตอนในการ อุทิศส่วนกุศล ทีนี้ก็หลายๆคนไม่เข้าใจที่มาของการกรวดน้ำ ก็บอกไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ หลวงแม่เคยมีญาติผู้ใหญ่ที่ท่าน ท่านไม่ได้ปฏิบัติเลยนะคะ ท่านไม่ได้ปฏิบัติ ท่านไม่เคยเข้าวัดเลยเนี่ย เราบอกให้ท่านกรวดน้ำ ท่านอยู่ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วท่านก็สาดน้ำโครมลงมาข้างล่าง อย่างนี้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ทำโดยความสักการะ เคารพสักการะในพิธี ว่าแท้ที่จริงแล้วพิธีเนี่ย ภาษานักวิชาการนะ เรียกอย่างเนี้ย เรียกการทำอย่างเนี้ยว่า reenactment reenactment การทำซ้ำ re นะ re คือทำซ้ำ การทำซ้ำที่พระมหาโพธิสัตว์ทำ คือพระมหาโพธิสัตว์ใน ห้าร้อยห้าสิบ ชาตินะ ท่านจะกรวดน้ำอย่างนี้ ฝากแม่พระธรณีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลานี้เวลาที่เราทำบุญนะคะ ทำบุญ เราก็หลวงแม่ก็จะบอกไปกรวดน้ำนะ พระ พระก็จะยะถาใช่ไหม ยะถา ยะถาสัพพี เราก็จะกรวดน้ำใช่ไหมคะ เวลาที่พระให้พรเนี่ยจะเป็นสองช่วง ยะถา ยะถาจบ พอยะถาจบเนี่ยนะคะ เราหยุดเทน้ำ พอพระขึ้นสัพพี สัพพีติโยเนี่ยให้ ให้บุญ กับเรา เราที่มีชีวิตอยู่ ตรงยะถานะให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำที่เรากรวดแล้วเนี่ยใส่ภาชนะเนี่ยนะคะ ไปเทที่ หลวงแม่จะบอกให้ไปเทที่โคนต้นไม้ เท่ากับเป็นการรดน้ำต้นไม้ไปด้วย แต่มันเป็น reenactment เป็นการทำซ้ำ เมื่อพระมหาโพธิสัตว์ทำนั้น คือฝากไปกับแม่พระธรณี แม่พระธรณีเป็นผู้ที่เป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเคารพแม่พระธรณีโดยการที่บุญกุศลทุกๆครั้งที่เราทำก็แผ่ให้แม่พระธรณีด้วย ถึงบางอ้อหรือยัง ถึงบางอ้อหรือยังนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ไปสู่คำถามที่สองค่ะ คำถามที่สองจากน้องเนนเชิญค่ะ
แป๊บแป๊บนึง วิปัสสนาค่ะ
ค่ะ
เชื่อมโยงกันยังไงในการปฏิบัติ
เชื่อมโยงกันยังไง มันไม่เชื่อมโยงกันยังไงอ่ะเอาอันนี้สมาธินะคะ เราเราไปนั่งสมาธิเนี่ย เราก็เข้าใจว่าการไปนั่งอย่างเนี้ยก็คือการนั่งสมาธิ หลวงแม่บอกไม่ใช่ ถ้าวันนั้นพี่ไปนั่งฟุ้ง วันนั้นพี่ไปนั่งโงก พี่ก็นั่งฟุ้ง พี่ก็นั่งโงกนะคะ สมาธิแปลว่าเมื่อการปฏิบัติจิตของเราเนี่ย จิตรวมศูนย์เป็นหนึ่ง เรียกว่าสมาธิ สมาธิจึงเป็นลักษณะจิตที่รวมตัว concentration นะคะ concentration when it is well concentrated เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งนะ จิตรวมศูนย์เป็นหนึ่ง จะเป็นจิตที่มีพลังมาก ตรงนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วมันเชื่อมโยงกับอะไรนะลูก
วิปัสสนา
วิปัสสนาค่ะ เมื่อเป็นสมาธิแล้ว ถ้าลูกใช้องค์ภาวนาอะไรก็ตามนะคะ ทำให้จิตหยุดนิ่งเป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสมาธิที่ยังอยู่ในระดับของสมถะ การ การฝึกจิต การฝึกจิตเนี่ยนะคะ พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ว่ามีถึง สี่สิบหก วิธี สี่สิบหก วิธีละเอียดมากๆนะคะ แล้ว แล้วเราจะทำอันไหนที่มันจะเหมาะกับเราอ่ะ เอาไม่รู้ล่ะ อาจารย์ อาจารย์ผู้สอนน่ะ จะต้องเป็นผู้ที่ experience มี มีประสบการณ์ว่าลักษณะคนอย่างเนี้ยจะสอนวิธีไหนที่จะเหมาะกับอุปนิสัยใจคอของเขานะคะ บางคนสอนอันนี้ บางคนสอนอันนี้นะคะ ตกลงสมถะก็คือ concentration จิตรวมศูนย์เป็นหนึ่ง สมาธิคือจิตเป็นหนึ่งนะคะ สมถะเนี่ยการนั่งนั่งสมาธิในระดับสมถะ ยังเป็นไปเพื่อโลก ยังเป็นไปเพื่อการคล้องอยู่กับโลก ทำสมาธิมีพลังมากเลย รักษาไข้เป็นสมถะ การทำสมาธิจิตว่าง สว่าง เป็น เป็นสมถะ ขอโทษเมื่อกี้พูดผิดเป็นสมถะนะคะ แต่เมื่อเรากำลังฝึก ฝึกจิตเพื่อที่จะมุ่งไปสู่ความหลุดพ้น มุ่งไปสู่ความหลุดพ้น พิจารณาธรรมะ เช่น อนิจจังทุกขังอนัตตา ลักษณะไตรลักษณ์นะคะ เข้าสู่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การพิจารณาอย่างนี้เป็นไปเพื่อการละวาง เป็นไปเพื่อการคลายทุกข์ เป็นไปเพื่อพระนิพพาน อย่างนี้จะเป็นวิปัสสนานะคะ เป็นวิปัสสนา ทั้งสมถะและวิปัสสนา ถ้าไม่ใช่สิ่งที่พูดแล้วจะรู้ แต่ต้องเป็นสิ่งที่ทำ เหมือนกับที่ลูก ลูกเรียนว่ายน้ำ ลูกเรียนว่ายน้ำ อ่านหนังสือเกี่ยวกับวิธีการว่ายน้ำมาร้อยเล่ม แต่ลูกว่ายน้ำไม่เป็น การอธิบายเรื่องสมถะ อธิบายเรื่องวิปัสสนา อธิบายเรื่องเจริญฌาน ทั้งหลายทั้งมวล ยังเป็นความรู้ที่เขาเรียกว่า bookish knowledge เป็นความรู้ใน ในตำราเนี่ยนะคะ ไม่ช่วยให้เราเข้าใจโดยตรง ทั้งสมถะและทั้งวิปัสสนานะคะ เป็นการฝึกจิตที่จะต้องเอาตัวเราเข้ามาฝึก เข้ามาฝึกนะคะ เพราะฉะนั้น หลวงแม่จะตอบได้เฉพาะทฤษฎีอย่างเนี้ยนะคะตอบภาคทฤษฎีประมาณนี้ว่าถ้าเป็นสมถะยังคล้องอยู่กับโลก สบายหลายคนจะติดตรงนี้นะนั่งแล้วสบายโล่งหนูนั่งได้นานมากเลยหลวงแม่เณรบางคนนะคะก็บอกเขาทำมาแล้วเป็นสิบปีไม่ต้องมาสอนเขาหรอกแต่ปรากฏว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดนะคะเขาทำได้แค่ โล่งสบายนั่งได้นานนั้นเป็นสมถะ นั้นเป็นสมถะนะคะยังไม่พาเราไปสู่ความหลุดพ้น ยังไม่พาเราไปสู่ความหลุดพ้นนะคะแต่นี้ ที่เหลือเราต้องมานั่งฝึกกันเองเหมือนกับที่เราฝึกกับหลวงพี่ธรรมปริปุณณาเนี่ยนะคะท่านจะ เริ่มให้เราเป็นขั้นๆขึ้นมาแล้วท่านก็สอนภาคทฤษฎีของวิปัสสนาด้วยแต่ว่า เข้ามายี่สิบคนเนี่ยอาจจะมีผู้ที่ได้แวบเข้าใจว่าวิปัสสนาเป็นยังไงสักสองรูปนะคะจึงเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติ ต้องปฏิบัตินะคะตอนนี้จะนำมาสู่คำถามที่สามนะคะคำถามที่สามเป็นคำถามของสามเณรีธรรมวัชราเชิญค่ะ
เอ่อ เอ่อ เอ่อในช่วงของวิปัสสนาที่หลวงแม่พูดตะกี้ค่ะ ที่เราเรียนกับหลวงพี่ปรินานะคะว่ามันจังหวะพอสของที่
ค่ะ
พิจารณาลมหายใจ
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าเราแบบพอสนาน
ค่ะ
อันตรายไหมคะ
ค่ะ วิธีการวิธีการหนึ่งของการฝึกจิตนะหลวงแม่จะไม่เรียกว่าสมถะหรือวิปัสสนานะคะเรียกเรียกใช้คำกว้างๆทั้งหมดคือการฝึกจิต ง่ายที่สุดไม่ต้องไปพิจารณาดวงแก้วเพราะดวงแก้วนี้ถ้าเราอยู่บนเครื่องเราต้องไปถือดวงแก้วเพื่อพิจารณานะคะเราดูง่ายที่สุดก็คือดมลมหายใจของตัวเราเองนะคะซึ่งเป็นวิธีการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเอาไว้ด้วยที่เรียกว่าวิธีการอานาปานสติให้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจ นี่ ที่หลวงพี่ท่านสอนท่านสอนว่าให้ดูลมหายใจออกลมหายใจเข้า ลมหายใจออกลมหายใจเข้าเนี่ยเหมือนกับลูกขับรถอ่ะ มันต้องยูเทิร์นใช่ไหม มันต้องยูเทิร์นเมื่อออกหมดแล้วก่อนจะเข้าเนี่ย จุดที่มันยูเทิร์นอ่ะมันจะเป็นจุดว่าง จุดหยุดหยุดนะคะถ้ามันไม่หยุดมันก็เลยเถิดไปนู่นสิใช่ไหมคะออกหมดลมหายใจหมดจริงๆไหมหมดจริงๆค่ะมันต้องเข้าแล้วก่อนที่จะเข้าเนี่ยค่ะมันมีจุด pause หลวงพี่ท่านใช้คำว่า pause เป็นจุดหยุด หยุดเพื่อที่จะหักมุมกลับเข้ามาเป็นลมหายใจเข้า จุด เปลี่ยนระหว่างลมหายใจออกสุดกับเริ่มลมหายใจเข้าเนี่ยจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่หยุด จุดหยุดเนี่ยค่ะ คำถามของธรรมะธรรมะ วัชราก็คือว่าหยุดนานจะเป็นอันตรายไหมไม่ต้องดูไม่ต้องไม่ต้องไปเน้นว่าให้หยุดนานหยุดสั้นนะคะตามธรรมชาติของเราถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ลมหายใจออกแล้วมันจะมีลมหายใจเข้าแต่เพราะจิตของเราไม่ได้รับการฝึกฝนจิตของเราหยาบจึงไม่เห็นว่ามันมีจุดหลวงแม่เรียกว่าจุด ยูเทิร์น <laughs> เหมือนกันขับรถเนี่ยนะคะมันต้องมีจุด ยูเทิร์น จุดที่มันหยุดลมหายใจมันหยุด ไม่มีออกแล้วกำลังจะเข้าระหว่างที่ไม่มีออกแล้วกำลังจะเข้าเป็นจุดหยุดหรือจุด pause จุด pause เนี่ย pause เนี่ยมันเหมือนกับจุดคอมมาใช่ไหมแต่ถ้าหากมันเป็น full stop ไม่เข้ามาอีกเลยคือตายคือตายเพราะฉะนั้นการพิจารณาลมหายใจเข้าลมหายใจออก ยกระดับขึ้นมาเป็นวิปัสสนานะคะพิจารณาเพื่อที่จะเข้าสู่ ความหลุดพ้นพิจารณาเพื่อเข้าสู่ การละวางความทุกข์เนี่ย อ๋อ จริงๆแล้วความตายมันปรากฏกับเราทุกๆลมหายใจแต่มันเป็นความตายชั่วคราว มันเป็นความตายที่ยังไม่ตายจริงมันจึงยังมีลมหายใจเข้า พอทันทีที่เราเห็นธรรมะอย่างนี้นะคะเราจะเกิดความรู้สึกคลายวางกับสิ่งต่างๆที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องอย่างนั้นมันจะต้องอย่างนี้นะคะในความเป็นจริงแล้วเมื่อ จุดสุดท้ายของชีวิตมาถึงเนี่ย มันไม่มีการ แก่งแย่ง แก่งดีคือมันหายใจออก แล้วมันก็ไปเลย มันก็ไปมันไม่ได้พอสลูกแต่มันไปเลย <laughs> พอสนี่มันเหมือนกับคอมมานะคอมมาเพื่อที่จะมีลมหายใจเข้าอีกใช่ไหมคะการพิจารณาลมหายใจการพิจารณาให้เห็นความเกิดและดับของลมหายใจแต่ละคู่หายใจออกหายใจเข้าเนี่ยนะคะมันเป็นการที่ทำให้เราเห็นธรรมะเมื่อเราเห็นธรรมะตรงนี้เป็นวิปัสสนา เป็นวิปัสสนานะคะทำให้เรา สามารถที่จะวางคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในหลายๆอย่างที่ที่มันสร้างความทุกข์ให้กับเราอ่ะมันสร้างความทุกข์ให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้น จากคำถามเมื่อกี้กับคำถามของน้องเนนธรรมวัชรานะ ต่อเนื่องกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันทีนี้เมื่อทำสมาธิแล้วฝึก ฝึกจิตแล้วนะคะ จิตของเราได้เข้าไปสัมผัสช่วงที่ จิตของเราเป็นสมาธิคือจิตรวมศูนย์เป็นหนึ่งจากจิตรวมศูนย์เป็นหนึ่งที่เรียกว่าสมาธิ นี้ยกระดับขึ้นไปพิจารณาธรรมะของพระพุทธองค์ ทำความเข้าใจว่าลมหายใจเข้าออกนี้เป็นธรรมคู่ เป็นทวิธรรม มันอิงอาศัยกันใช่ไหม มันอิงอาศัยกันนั่นหมายความว่าถ้าไม่มีอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ อะไรก็ตามที่มีลักษณะเป็นทวิธรรม คืออิงอาศัยคนอื่นอยู่ อันอื่นอยู่ นั้นไม่มีความเที่ยงในตัวของมันเอง เข้าใจไตรลักษณ์ เข้าใจลักษณะที่เรียกว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นการพิจารณาธรรมเข้าไปสู่ระดับวิปัสสนา นะคะ อันนี้ค่ะจะทำให้เราเห็นขบวนการของทั้งหมดที่พูดคือการฝึกจิต คือการฝึกจิตนะคะ แต่ถ้าลูกนั่งแล้วก็ไปไหนไม่รู้ ทำอะไรลูกไปนั่งตั้งครึ่งชั่วโมง ไม่รู้เลยค่ะหลวงแม่ การฝึกจิตต้องมีตัวรู้อยู่นะคะ ถ้าไม่มีตัวรู้อยู่มันไปแล้วลูก มันหลับไปแล้วหรือมันหลงไปแล้วนะคะ ทั้งหลับและทั้งหลงไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรในการฝึกปฏิบัติของเรา เพราะฉะนั้นการที่เณรเข้ามา แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ มาบวชเก้าวัน ห้ารูปนี่ขอต่ออีกหน่อยนึง ขอต่ออีกหน่อยนึงนะคะ ขอให้ข้ามปีนะคะ แล้วก็จะได้กลับไปทำงาน ก็เป็นระยะช่วงระยะเวลาที่ยาวขึ้น ได้ฝึกทั้งกาย ได้ฝึกทั้งจิต ได้ฝึกทั้งการเข้าใจธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วยกันนะคะ เวลาที่เราไปทำงานไปทำงานเย็นเนี่ยนะคะ ที่เราเรียกว่าจริงๆแล้วมันเป็นพฤติกรรมสลายอัตตา หลวงแม่เรียกว่าพฤติกรรมสลายอัตตา ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน่ะ หลวงแม่จะบอกเสมอว่าวัดเราเนี่ย ฝึกหลวงพี่ยาก ถ้าหลวงพี่แต่ละรูปเข้ามาด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าฉันปริญญาเอก ฉันปริญญาโท ฉันปริญญาตรี แต่อีกคนนึงปสองยังไม่จบเลยอย่างเนี้ยนะคะ การทำงานเย็นด้วยกันเนี่ย หลวงแม่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการสลายพฤติกรรมของความยึดมั่นถือมั่นในอัตตา ถวายอะไร ถวายอะไรกับพระพุทธเจ้า ถวายความยึดมั่นถือมั่นในอัตตานะคะ เพื่อทำให้เกิดสามัคคีธรรม เราจะเห็นชัดเจนมากว่าเวลาที่เราทำงานด้วยกันเนี่ย ความรู้ไม่เกี่ยง ความรู้ ความรู้ที่เรามีเนี่ย ปริญญาเอก ปริญญาโทเนี่ย ไม่ได้ใช้ หลวงแม่บอกว่าเอาปริญญาวางไว้ก่อน ฉันต้องการเพียงมือสองมือของเธอ มือสองมือเราก็เท่ากันเนี่ยมา มือสองมือเท่ากัน นิ้วสิบนิ้วก็เท่ากันนะคะ เอาความเท่าๆกันเนี่ยนะคะ มาเป็น มาเป็นประโยชน์ให้กับวัดนะคะเมื่อวานเราก็ได้เคลียร์จุดที่เราทิ้งขยะเกะกะนะคะเราก็ได้เคลียร์ไปส่วนหนึ่งเป็นสามัคคีธรรมวัดได้งานลูกได้การฝึกปฏิบัติของการละวางอัตตาตัวตนลูกได้เห็นสามัคคีธรรมว่าถ้ามันไม่มีความถ้าไม่ไม่มีสามัคคีธรรมงานมันเสร็จไหมงานไม่เสร็จเสร็จแล้วนอกจากงานไม่เสร็จแล้วนะคะสิ่งที่ลูกได้ไปก็หงุดหงิดใจเพราะว่าไม่ได้ละคลายนะคะทำไมพี่คนนั้นก็ไม่ทำทำไมให้หนูทำคนเดียวล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ปฏิบัติที่จิตของเราหลวงแม่จึงสร้างสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับสร้างเกมสร้างงานสร้างเกมนะคะที่ให้ลูกได้เรียนการคลาคลายละคลายอัตตาในภาคปฏิบัติในชั้นเรียนแล้วเราก็มาฝึกกันจริงๆในการทำงานเย็นของเรานะคะถึงได้บอกว่างานเย็นเนี่ยที่เรียกว่าเป็นงานสลายพฤติกรรมอัตตาตัวตนเนี่ยหลวงแม่บอกทุกคนนะถ้าหากว่าใครมาอยู่วัดนะคะทุกคนจะมีข้อยกเว้นว่าคนนั้นไม่ทำคนนี้ไม่ทำไม่ได้เพราะมันเป็นส่วนในการที่จะช่วยให้เรา คลี่คลาย ความทุกข์ของตัวเราเอง ในภาคปฏิบัติในภาคปฏิบัตินะคะ ก็ก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้วันนี้เราได้คุยกับน้องเณรสามรูปนะคะได้คุยกันถึงสามหัวข้อใหญ่ๆซึ่งจริงๆแล้วเป็นหัวข้อที่ อิงอาศัยกันนะคะมันเชื่อมโยงกันนะเชื่อมโยงกันหมดเลยตั้งแต่การกรวดน้ำนะคะถ้าหากว่าในช่วงที่เราเข้ามาปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติเวลาที่จะไปกรวดน้ำก็คือเทน้ำเฉยๆแล้วไม่รู้จะส่งผลบุญอะไรไปให้ใครยังไงนะมันไม่มีบุญกุศลที่จะไปเผื่อแผ่ให้คนอื่นนะคะก็เป็นกิจกรรมที่หลวงแม่หวังว่าหวังว่าลูกเณรน่ะจะได้เห็นว่าเราทำอะไรมีนัยยะความสำคัญว่ายังยังไงนะคะนำไปสู่การพัฒนาตนอันนี้ไม่มีใครบอกตัวเราเองเราจะรู้เองนะคะว่าเรารู้สึกคลี่คลายขึ้นไหมเรารู้สึกเบาขึ้นไหมนะคะในการที่เราออกมาบวชนะคะก็หวังว่าปีใหม่เนี้ยเราเข้าใกล้ปีใหม่แล้วปีใหม่เนี้ยนะคะจะเป็นปีใหม่ที่น้องเณรออกกลับคืนไปสู่โลกโลกข้างนอกกลับคืนไปสู่โลกปัจจุบันเนี่ยนะคะด้วยทีท่าใหม่ด้วยทีท่าใหม่ attitude attitude is very important นะคะถ้าเรามีทีท่าที่ดี สิ่งที่เราเผชิญเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราได้รับ สิ่งที่ดีๆเพราะว่าเราตั้งทีท่าดีตั้งทีท่า positive attitude is very important สำคัญมากๆกับการวางทีท่าให้ถูกต้องและการที่ได้เข้ามาฝึกอบรมเป็นสามเณรีหลวงแม่หวังว่าตรงนี้จะเป็นก้าวย่างที่ดีของลูกค่ะโมทนาค่ะ